สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวทดลองการใช้งานจริงของเจ้า ไมค์ไวเลส XTUGA นะครับ รุ่น X ซี เอ็ม ศูนย์หนึ่งสอง ตัวนี้นะครับผมซื้อมาจาก Lazada ในราคา หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ บาทนะครับ รวมค่าส่งแล้ว ใช้ iPhone แล้วจะต่อยังไงนี่ครับ เรามี Lightning ก็คือ Lightning to สามจุดห้า ตัวนี้นะครับ ซื้อมาจาก iStudio นะครับ สามร้อยเก้าสิบ บาท แล้ววิธีต่อกับมือถือทำยังไงในกล่องมีอะไรกันบ้าง มาดูกันเลยครับ ครับผมเพื่อนๆครับ ในกล่องที่ให้มานะครับ ก็จะมีมีตัว transmitter หรือตัวส่ง สอง ตัวนะครับสำหรับติดอยู่ที่พิธีกรนะครับ ตัว receiver ก็คืออยู่ที่มือถือหรืออยู่ที่กล้อง แล้วตัวนี้ก็เป็นตัว hot shoe ที่สำหรับจับอย่างนี้แล้วก็ขึ้นไปอยู่บน hot shoe ของกล้องหรือของมือถือก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีสายไมค์สายไมค์สองตัว ส่วนตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อนะครับเขาก็ใส่ใจดีมากๆเลยนะครับนี่ครับ สายนี้เขาจะเขียนว่า Camera Line นะครับเดี๋ยวจะ insert ให้ดูใกล้ๆนะครับ Camera Line หมายถึงว่าตัวที่ใช้กับกล้องจะเป็นเนี่ยครับสองขีดสามป้อง ส่วนอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นขีดเดียวป้องเดียวนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้จะเขียนว่า Mobile Phone Line ครับสี่ป้องสามขีดสี่ป้องสามขีดเนี่ยใช้กับมือถือ ส่วนอีกข้างหนึ่งก็เป็นขีดเดียวเหมือนกันทั้งสองตัว วิธีการต่อก็ง่าย ๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ติดอยู่ที่พิธีกร จะมีรูเขียนว่า มิค หรือไมค์นะครับ เพื่อนๆก็นี่ครับ เอาไมค์ตัวนี้ครับ เสียบเข้าไปเลย เสร็จเรียบร้อย ส่วนตัวนี้นะครับ receiver หรือตัวรับตัวที่อยู่ที่กล้องหรืออยู่ที่มือถือนะครับ ผมก็จะใช้กับโทรศัพท์มือถือนี่ครับ Mobile Phone Line นะครับ ก็คือสามขีดสี่ป้องนะครับ เสียบเข้าไปเลย ปึ้ง อีกข้างหนึ่งนี่ครับ อ่าสมมุติผมหยิบหัวเว่ยมานะครับ ก็เสียบเข้าไปที่แจ็ค สามจุดห้า ของตูดมือถือเนี่ยครับ เสียบเข้าไปเลย ปึ้ง เท่านี้ก็ใช้ได้แล้ว เห็นไหมครับ ครับผมเพื่อนๆนะครับ คราวนี้เราก็มาดูนะครับ วิธีการต่อสาย Lightning เข้ากับ iPhone นะครับ อ่ะ ตัวนี้คือตัว Receive นะครับ ตัว Receiver นะครับ ผมก็จะเอาเนี่ยฮะ ขีดเดียวต่อเข้าไปนะครับ ปึ้ง อ่า ส่วนนี้นะครับ เป็นตัวที่ สามขีดสี่ป้องนะครับ ที่ใช้กับโทรศัพท์มือถือนะครับ เราก็เอา Lightning มานะครับ Lightning มา เสียบเข้าไปเลย นี่ครับ ปึ้ง เสร็จแล้วก็เสียบเข้าตรงตูด iPhone แค่นี้เองครับ ตูด iPhone นี่ครับ ดึง แค่นี้ก็เสร็จแล้ว พร้อมถ่าย เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเสียงดังฟังชัดหรือเปล่าครับ ครับผม ตอนนี้เราก็ใช้ แอปกล้อง iPhone เลยครับ กล้องของ iPhone เลยนะครับ ไม่ใช่ใช้แอปนอกที่โหลดมานะครับ แล้วก็ต่อด้วยสาย Lightning แล้วก็ต่อด้วยสายของเขานะครับ Mobile Phone Line
สวัสดีครับ นี่คือการทดสอบไมค์ XTUGA นะครับ ผมเดินห่างมาประมาณ สามสิบเก้า เดินนะครับ สามสิบเก้า เดิน แล้วก็ติดไว้ตรงตรงคอปกตินะครับ เสียงใช้ได้ดีไหมเอ่ย ไมค์ XTUGA ตัวนี้ถ่ายด้วย iPhone สิบเอ็ด นะครับ ต่อผ่านสาย Lightning ธรรมดาเลยครับผม
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อันนี้นะครับถ่ายจาก Huawei วาย เก้า นะครับ
สวัสดีครับ นี่ก็คือ test กับ Oppo เอ สามหนึ่ง นะครับ Oppo เอ สามหนึ่ง ใช้ได้หรือเปล่าครับ
แล้วภาพและเสียงตอนนี้นะครับได้มาจาก Samsung เอ เจ็ดหนึ่ง นะครับ ครับผมเพื่อนๆครับ หลังจากที่เราได้ทดลองใช้เจ้า Wireless XTUGA นะครับ มาสักพักหนึ่งนะครับ Wireless XTUGA เนี่ยเขาจะมีรุ่น X ขีด ซี เอ็ม ศูนย์หนึ่ง ก็จะมีตัวรับหนึ่งตัวตัวส่งหนึ่งตัว เท่าที่เห็นราคานะครับ หกร้อย กว่าบาทหรือ เจ็ดร้อย กว่าบาทประมาณนี้นะครับในท้องตลาดมีราคา ห้าถึงเจ็ด แปดร้อย เนี่ยหลายตัวมากเลยนะครับ แต่ที่เราซื้อตัวนี้มาเพราะเราชอบทรงชอบดีไซน์เขานะครับ จริงๆแล้วตัวไหนก็ได้เหมือนกันนะครับ เราไม่ได้สปอนเซอร์ใดทั้งสิ้นแค่ทดลองแล้วใช้แล้วอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆเห็นแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ได้ทดลองใช้กับ iPhone นะครับ iPhone หก หก เอส X เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ เอส Max สิบเอ็ด สิบเอ็ด Pro สิบเอ็ด Pro Max แล้วก็ สิบสอง Pro Max นะครับ ใช้ได้นะครับ ใช้กับสาย Lightning ธรรมดาที่เราต่อให้ดูนะครับ ส่วน Samsung ได้ทดลองใช้กับ เอ สิบเอ็ด เอ เจ็ดสิบเอ็ด เอ เจ็ดสิบเอ็ด Plus แล้วก็ Mi เก้า Oppo เอ สามหนึ่ง Huawei วาย เก้า ปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า Panasonic จี เอส สาม นะครับ กล้อง mirrorless ส่วนที่มีคนต่างชาติเขาลองใช้นะครับ เขาใช้กับ Canon แล้วก็ Sony นะครับ ส่วน iPhone นะครับ confirm นะครับ ใช้ได้กับสาย Lightning to สามจุดห้า ส่วนแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็คือถ่านชาร์จกับไม่ชาร์จใช้ได้ทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็ไอ้เจ้า ไมค์ Wireless XTUGA เนี่ยนะครับ เปิดมาปุ๊บใช้ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องตั้งอะไรก็ได้นะครับ เพราะเขาตั้ง default มาแล้วครับ จากโรงงาน ส่วนเดี๋ยวจะใช้ iPhone สิบเอ็ด ถ่ายกับเจ้า ไมค์ Wireless XTUGA นะครับ ถ่ายเรื่องนิ้วล็อก หายได้เพียงเงิน หกสิบ บาทนะครับ ไม่ต้องฉีดยา ไม่ต้องกินยา ไม่ต้องไปผ่าตัดนะครับ หกสิบ บาทจะเป็นยังไงนั้น เข้าไปดูได้ที่นะครับ อาคันตุกะ อี พี สองห้าแปด ครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามชมกันมานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ